สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแห่บวชนาคกันนะคะ มาเอาบุญร่วมกันค่ะ ไปนะคะขบวนแห่ขบวนแห่ถึงไหนแล้วเนี่ย อืมไปค่ะเราไปดูขบวนแห่กันนะคะบวชนาคตอนนี้จะมีบวชทั้งหมดสามนะคะบวชที่บ้านใหม่นะคะ อย่างน้อยเลยอันนี้คือโปรยทานนะคะ เอ๊ะเก็บโปรยทานค่ะเก็บโปรยทาน โอ้เก็บโปรยทาน เก็บโปรยทาน อันนี้ก็เรียกโปรยทานนะคะ โอ้โปรยทานค่ะ คนเอาโฮมคนเอาโฮมกลางกันเลยว่ะโอ้ว่าท่านเด็กน้อยเหรอพี่น้องคะเออ เออ เออ เด็กน้อยมาเก็บเอ่อโปรยทานนะคะทุกคน ก็จะเป็นพิธีรอบโบสถ์สามรอบ อันนี้จะเป็นลุงกับลุงกับหลานนะคะโอ้มันโปรยทานทั้งหน้ามันอ่ะรอบที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรอบที่สอง อันนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ สวยงามมาก บรรยากาศเหมือนเป็นใจเลย เมื่อกี้แดดร้อนๆนะคะ ก็มีเรียกว่าอะไรเมฆมาบังแดดเนาะ บังพระอาทิตย์ให้นิดนึง ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ <laughs> ก็มีความสุขนะคะ คนโปรยก็ยิ้มไปนะคะ
ก็ตัวพ่อใหญ่น่ะกังห่มเอาเลยว่าเราเราคือโหดร้ายนะเบิ่งก็เราพากันเอาห่มโตนี่เอา
โหดร้ายโหดร้าย คือแค่นี้ย่านเหยียบย่านเหยียบย่านเหยียบเอ ยโอ้ยตำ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 โอ้ยตำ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 ดูเด็กดิคะทุกคน โอ้โหโอ้โหแต่ละคน งานนี้เรียกว่าอะไรนะโปรยทานนะโปรยทานเยอะแยะมากมายนะคะไอ้ที่ก้มๆเก็บๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะเก็บโปรยทานนะคะ เด็กน้อยนะคะมาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับกับพวกเรานะคะบวชอยู่มีสามกองเด้อพี่น้องสามกองที่แน่มีบ้านโคกเจริญอีกสองสองสองบ้านบนว่าได้แต่ว่าบ้านใดไม่ได้ถามเพิ่นเนาะมาบวชร่วมกันที่ค่ะที่บ้านใหม่นะคะต่อไปนะคะจะเป็นรอบที่สามรอบที่สามนะคะนี่ก็มีกันเดี๋ยวเด็กดูท่าเด็กโอ้โหโอ้โหกางร่มเอานี่แบบเจ็บปวดมากค่ะคือไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเก้มก้มเก็บนะคะซึ่งเพื่อนก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เราไม่ทันนะเราไม่ทันนะนี่จะเข้าโบสถ์แล้วนะคะทีนี้เข้าโบสถ์จะเข้าโบสถ์แล้วนะคะแล้วสีหยับกันนี่ก็จะเข้าโบสถ์แล้วนะคะอ๋อนี่คือเดอะแก๊งนะคะทุกคนคนละถุงสองถุงนะโอ้โหเอ้ยเอ้ยไม่จบนะโอ้โหโอ้โหนาคเราหมดแม็กนะฮะเดี๋ยวรอตอนบวชเสร็จนะคะก็จะมีการโปรยทานอีกนะคะเป็นบุญบุญบุญเป็นบุญบุญกุศลนะโอ้โหนี่เลยปุ๊บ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 อย่างนี้เลยเอ้ยอย่างนี้เลยเออเออเดี๋ยว คนโปรยก็มีความสุข คนเก็บสนุกสนานนะคะ แต่ว่าไม่ทันเด็กนะ เด็กเยอะมากทุกคน
เอาเอาเอาจับ
นี่ละนี่ละ
อ่า
เด็กเยอะมากมาย เอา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 เสียบกันละบาดนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รอพิธีบวชนะคะทุกคน
เอาเรื่องพระ ก็ไปก็ได้ไหว้พระเนาะ
ไม่ถ่ายไปเอง โอ้ใส่
ไอ้ น้ำเพื่อ
ครูเพิ่นนี่ไปทางไหนอยู่ครูแขวน มันก็รับพัดไปมันก็
อันนี้หอย
อันนี้ค่อยถวายพระครูแล้วแม่อุปชาเราก็ออกมามันรับเอา
เดี๋ยวทำคลิป
คำซ้ายคำขวาไปถวายเพิ่นอีก
สูตรซูมซูมได้เท่าไหร่วะ
บ่เอายางหัดเลยเอาผ้าไล่มันก็นั่น
เก้า เก้า ซูมได้ไปเลย
ขึ้น เอาคือกัน ต่อไปจะได้กล่าวคำขอนิสัย ขอนิสัยเอาว่าตาม
เสร็จแล้ว
อุกาสา บันทามิ พันเต สัพพัง อัปปลาทัง ทะมะถา เมพันเต มยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตพัง สามินา กตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตพัง สาธุ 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 อนุโมทามิ อานั่งลงเลยนั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่า เอาพนมมือไว้เอาว่าตาม ว่าตามอหังพันเต ปัปพัตนิสยัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อหังพันเต นิสยัง
ขอบคุณมาก ไม่ได้เขาเป็นไม่หญิงเนาะ
ยาจามิ ตติยัมปิ อหังพันเต นิสยัง ยาจามิ ว่าตามอาจารย์เพิ่น
อ๋อใช่ไหมว่าเป็นอย่างเอาไปเลยตามธรรมชาติ
โอปายิกัง
ทายตอนเพิ่นว่าน
ปฏิรูปัง ปาจาติเรนะสัมปะเทมิให้เงินเป็นที่ผม ฝากเงินเรียนฝากเงินศึกษาธรรมะ ก็จะมีการฝากมีการนั่น นี่แหละ อ่าวันนี้ต่อไปก็จะให้ มอบบาตรเพื่อ เป็นตกมือรวดแล้วค่อยเขาแล้ว ผู้ใดมีของป่วยท่านยังเหลืออยู่ก็ให้พระไม่ป่วยท่านให้แล้วก่อนค่อยออกเดินบิณฑบาต เอาพระไม่เอามันออกไปแล้วเนี่ยเอาพระไม่ เอาของไปป่วยท่านวานป่วยท่าน มีอันใดยังเหลืออยู่ก็ ป่วยท่านให้หมดวานให้หมด เออไป เอาไปออกไปนอกเลยไปนอกยืนอยู่ข้างนอกคน ยืนอยู่ข้างนอกคน เดี๋ยวไปยังออกเดิน วานวันวันวันเอาป่วยทานวันวันเออพุละ ผู้ใดไม่เรื่องไหนก็วาน เดินไป โอ้ยไหลเลยเอาวันวันวันเดินแล้ว วันในเบิดวันในเบิดเอาใช้ในเบิดในเล็กน้อยอย่างเงี้ย เออเอาไป วันเบิดวันเบิดเราก็เดินพร้อมกันยืนเลี้ยงแถวกัน
ว่าเด็กน้อยน้อยเร็ว
ผู้ใด อายุหลายก็เดินให้ไปพัฒนา วานวาน
อะไรมาแลนมาไม่ได้หรอก
เอาย่ามเด้อย่ามเด้อย่ามย่ามของ ทำให้ ย่าม เตรียมต้นมาใหม่เด้อปฏิบัติมาใหม่ เลี้ยงแถวกัน แถวกัน
เอา เอาบ่เก็บเอาถือเอา ไปคุณไปใส่บาตร
อ่าวันนี้เดินลงญาติโยมมาเตรียมใส่บาตรมาใหม่เด้อ
เอา ก็นึกว่าไปใส่บาตรก่อนขอยิงย่างถ่ายรูปเนาะเอาบ่ทันเด็กหน่อยเดี๋ยวคุณโอ้ถึงกันเลย
ยังช้าๆไปเรื่อย
มาลวกมันเข้าร่มมันร้อน
ยังช้าๆไปเรื่อยๆยังช้าๆไปเรื่อยๆ เอาเป็นระเบียบไม่ได้ข้างล่างเด้อเป็นระเบียบเด้อมองเด้อ เลี้ยงแถวกันดีๆเป็นระเบียบไหม เลี้ยงแถวดีๆเป็นระเบียบไหม
เอาแล้วแล้ว ไปมาว่าหอน
ให้เฟรรี่ใส่มาลูกมาเฟรรี่ถอด ไปลูกไป
เอาเอาสานุโมทนาเนาะอนุโมทนาสาธุกับญาติโยม มาบวชลูกหลาน ถามไม่ให้บัวเนี่ย เอาสองเล่มนะสองเล่มเอาเล่มสีขาวนะต้องเล่มด้วยกัน เล่มสีขาว สองเล่มเอาเล่มมันเสียหน่อย ของเราที่นั้นจะเลือกคนอายุปกติกันบ้านสมอน เอารองเท้าไม่นะ เอาญาติโยมก็เดินทางกลับบ้านโดยตลอดปลอดภัยเด้อ ทางกลับบ้านตลอดปลอดภัย
เสร็จแล้วนะคะกับพิธีบวชนะคะ บวชเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะก็เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนจะมีหลายขั้นตอนมากแต่คำนางจะถ่ายให้ดูช่วงเป็นบางช่วงเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็อนุโมอนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม เจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เน้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์ส น คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ